กัปตันกิ๊ฟเผยโมเมนต์น่ารัก อุ้มลูกสาวน้องนิลาลงสนามวอลเลย์ต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพันอากาศเอกณัฐพงษ์เกษาพันธ์และอดีตกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย กัปตันกิ๊ฟวิลาวัน อภิญญาพงศ์โดยเจ้าตัวได้คลอดลูกสาวคนแรกมีชื่อจริงว่าเด็กหญิงณประภัสเกษาพันธ์ชื่อเล่นนิลา และด้วยความที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักกันเป็นแถวจนตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วล่าสุดแม่กิฟได้ออกมาเผยโมเมนต์อุ้มลูกสาวน้องนิลาลงสนามวอลเลย์แถมยังมีพี่ๆรุมล้อมด้วยความเอ็นดูโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่านิลาจังขวัญใจพี่ๆทีมญี่ปุ่นค่ะไว้หนูโตกว่านี้แม่จะพามาซ้อมอยู่กับพี่ๆนะคะ แฮชแท็ก นิลา in Japan แฮชแท็ก นิลาแปดเดือนท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างมากมายพี่ๆจำหนูไว้นะคะหนูลูกแม่กิฟหนูจะเป็นนักตบวอลเลย์บอลที่เก่งเหมือนแม่จ้าน่ารักจังลูกนิลาสนุกกับพี่ๆใหญ่เลยน้องนิลาน่ารักหลานได้ไปท่องเที่ยวแปลกตาแปลกใจพี่ๆจังเลยค่ะน่ารักน่าเอ็นดูมากหนูจะเป็นนักตบเหมือนแม่